สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้แม่ Khundech กับยุปาอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มาหาเห็ดอันอันเห็ดเผิงจ้ะเขาก็ได้ดอกเดียว แต่มันเฒ่าละจ้ะดอกเดียวค่อนข้างจะสั้นเนาะจ้ะเนาะเป็นภูเขาขึ้นไปเลย มาใส่แม่มาเร็วๆลูก มาทางพี่มาลอนนะมาทางพี่มาลอน เออมาอ่ะทางง่ายบ่ขึ้นขึ้นทางยากอีกโอ้ยพ่อใหญ่เอ้ย
เห็นเห็ดไหมยาย
ยายแหม่มเราคือเงียบว่าเราแบกเห็ดบ่มาป้านี่ก็โคเนื้อกินมานำพี่น้องตำ
เห็ด
ตำแจ่วตำอันนั้นนะตำแจ่วมากิน
Ach so.
ไปไป
Ding dong.
เห็ดปีนี้เห็ดขอนสดไอเห็ดอ่าเผิงใหญ่อาจสิบ่ออกหลายพี่น้องก็บ่แน่ใจว่าบ่ทันได้ออกหรือว่าบ่ออก
จ้ามันออกจ้ามันหนาว ที่สั้นเดี๋ยวสูมันสิลงได้
ลงได้
ลงทางพี่มันสั้น
ป่าเห็ดอยู่ตะลุ่มหั่นสัว
มาแม่เอ้ยมาลงมาทางนี้
ป่าเห็ดเป็นแผงอยู่ตะลุ่มน่ะคนย่างก็หลายหลายพี่น้องคนย่างเล่นโอ้ยทางสั้นคัก
มันลงที่ของหันลงบ่ได้ดอกสั้นค่ะ
สิขึ้นไปเก็บว่องนั่นให้มันแล้วก็บ่ไปจะได้มาคาใจมันก็ก็ใช้เวลาเนาะสูโอ้หิวก็พันได้หิว
กี่โมงแล้วพี่แหม่มทำไมยังไม่หิว
อืม
พ่อมึงเดี๋ยวห่อเข่าไปบ่
อืม
ห่อเข่ากูไหม
อืม
ได้เอาไปอยู่บ่
อืม
ไม่ใส่
กู
บ่
หิวก็พันได้หิว
กูก็ว่าห่อเข่าเดี๋ยวมึงนี่
ม่วนหิวก็หิวแล้วกูละปวดตับหิว
บ่ายโมงแล้วบ่ายโมงสิบนาที
<laughs>
บ่ายโมงบ่ายโมงสิบนาทีได้เวลากินข้าว
คุณหนูเนาะกินข้าวเป็นเวลากูละปวดน้องดอกเฒ่า
เออแก่
โอ้เนี่ยดอกหนึ่งเออ
แมงกินไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
กินไม่ได้แล้วมั้ง
ตัดขามันดูสิ
โอ้แมงกินเยอะกว่าคนบ่ไหวแล้วค่ะ
แมงไม่เป็นไรเอาปาดใส่ตะกร้า ปาดขามันออกนะพี่ บางทีมันแค่กินรอบนอกไง เห็นไหมโอ้ เสียดายนะ
ก็บอกแล้วมันเยอะ
เสียดาย เห็ดเห็ดออกไปแล้วพี่น้อง ก็ไม่รู้ว่ากำลังจะออกหรือหมดแล้ว
อันนี้เอาออกไหมนี่
ฮะ
ขาวๆนี่เอาออกเนาะ
อะไร
ตรงนี้มันอะ
ไม่เอาออกจะออกทำไมมันดีเนี่ยเอาออกบ้ามันหนุ่มเนี่ยเอาแค่ขามันออก
หนุ่มเหรอ
โอ๊ะ เห็ดออกอยู่แต่ต้องคอยเบิ่ง อู้ย พี่น้องเอ้ยดอกก็เริ่มเฒ่า ห้องเนี่ย <laughs> ครับ มีหอยทากกินพี่น้อง <laughs> ดอกเถามาซาเกินไป เอาแม่มาร้อนมาเอาได้ดอกนี่
ได้ พี่แม่มในดอกบักย่างงามเลย
บ่ มันออกกันนะ
สีขาว
เห็นไร
ดอกก็ได้อีกดอกนึงกับแกงอิ่มแล้วแล้วนั่น มันก็ตาดีเลยสูคือบ่เห็น
มันก็จังว่ามึงเห็นมึงหัน
นี่ดอกพ่อจิ้มจ้อยนี่ ปาด
ค่อยหาไปเด้เฝ้าบ่ได้เด้เห็ดอัน
โอ้ ดอก บ่ขึ้นมาจุปุจุ
บ่ฮู้ว่ามันสิเบิดหรือมันเฮาก็ออกเอาหอยทากออกแน่นั่น
เย้
เอานิ้วดีดออก
บ่ถือกันกับม่วนมื้อนี้เลย
ค่อยๆดูไป
สมุนเฮาคือบ่ปาก
อะไรตุ่มๆเยอะ
ที่คราวที่แล้วนะที่เราเปิดหนังสือกันน่ะนะ จำไม่ได้
โอ้
ตอนซุมาเก็บได้หลายว่าได้หลายก็มาเก็บอยู่นะมื้อ
เออ
โอ้
พี่น้องปลาเห็ด เห็ดขอนสนก็ออกจนแก่แต่ว่าปีนี้ออกบ่หลายพี่น้อง เห็ดขอนสนแก่ล่ะ ปูดอีลากพุ่นน่ะเสียดายเด้เฒ่ามาเบิ่งใหญ่มาเบิ่ง โอ้ยคู่กันโจดโกดเฒ่า เฒ่า พี่น้องแต่เสียดายให้ป๊าดหลายดอกแต่หันเฒ่า ขึ้นมานี่ พี่น้องพี่น้องเอ้ยข่อยเสียดายเฮ็ดได้หั่นนี่ โอ้ยมาสาเบิ่งแหน่ พี่น่ะ นี่ เก็บบ่ได้จักสิเก็บไปหยังล่ะมันเฒ่าเบิ่งแหน่ น่ะ เห็นพี่น้อง อ๋อ
ใส่คือตาดีจ้ะ โอ้ย
คนอยากเบิ่งเห็ดก็อยากเบิ่งพี่น้อง หุ่น
ปาด นะคะ ปาดมาตาดีแท้
แต่เสียดายเนาะ
เนี่ย ใส่เห็ดโอ้ย ตายตาย เฮ้ยพี่น้องถ้ามันอยู่มันนี่เป็นจังซี่ เงื่องเพอเวอร์พี่เวยเบิ่งดอกนี่เฮ็ดองค์ตรงอยู่บาดนี่มึงอย่าจื้อบาดนี่
โอ้ผู้เพิ่นสากพ้อเห็ดพี่น้อง โอ้ยองค์ตรงมันว่ะ
ก็องค์ปานนี้ล่ะ <laughs> องค์ก็มูแล้วนี่
ดอกเฒ่าละสู เฮ้ยพ้อแต่เห็ดเฒ่าเบิ่งน่ะสู
บ่เฒ่ามั้งดอกนี่ เอาแล้ววะ
อันนั้นก็เห็ดอีหยังดอก
ไผกับไผแล้ววะ พ่อน้ำมูแล้ววะ เว้ย
เฒ่าวะ มันปาดเอาจำ
บัว บัว
กะเฒ่า <laughs> แต่เสียดายเนาะเฮามาช้าเกินไป
อืม ได้อยู่ค่ะ
เสียดายมาช้าเกินไป
ดอกหนึ่งอันพ่อนอยู่หั่นแม่น
อืม
เฮ้ยดีใจบ่บ่เคยได้จักเทื่อ
ป่าก็เงียบๆเลยพี่น้อง เวิงหวางเลย อันนี้บ่แม่นเห็ดตะเบีย
ไปพ่อเฮ็ดแล้วดีใจแฮง
เห็ดตะเบีย
ดอกใหญ่เลยจ้ะ
เห็ดตะเบียพี่น้อง
ดีใจค่ะดีใจค่ะ
เห็ดกำลังออกหรือว่าจั่งใดวะ อันพี่น้องดอกงามๆเลยนี่ โอ้ยนี่ย่างหรูเลยนี่เด้อ พรีเมียม ดอกหนึ่ง ดอกเฒ่าก็มีพี่น้องเห็นบ่นี่
โอ้ยเมื่อย
ดอกสอง
ดอก
นี่พี่น้องกำลังงามเลย กำลังงามเลยนี่พรีเมียมเลยนี่ รุ่นพรีเมียม
ได้ปะ ว้ายนี่ได้ดอกนึงเห็นแล้วมัน
เออ
ว้าย ดอกนึงว้าย โอ้ไม่สิเกิดอยู่ที่สี
อันละ
ยา
ผู้ห้องเอิ้นก็ห้อง
พ่อพ่อ นุ่มนุ่มนี่ เฮ้ย เฮ้ยดอกนึงเว้ย อุ้ยอันนี้เผา
ใส่นี่เด้
มีดอกนึงพี่น้อง เนี่ย
มึงว่าเห็ดกำลังสิออกหรือบ่กำลังสิออก
จัก
เอ้า ใส่อีกดอกนึง
กูเก็บซะดอกนะ
ดอก <laughs> ไปผู้อยากเก็บก็อยากเก็บพี่น้องไปให้เพิ่นเก็บซะไป
จุปุ
เอาเห็ดพี่น้อง
มันตายไปเลย กูเห็นอหย่าง
คุณน่ะ ผู้เพิ่นอยากเก็บ
โอ้ย
กำลังงามเลยเนาะดอกซ้ำ
อืม นี่คือกำลังแสบค่ะพี่น้อง
อืม เสียดายมันเฒ่าเบิด
เขาเอิ้นเฮ็ดสไตล์พิวเด้อค่ะพี่น้อง
กูว่ามันกำลังออกเลยเนาะมึงว่าบ่เพราะว่าดอกเฒ่าบ่ทันได้หลาย
อืม กำลังออก
เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ใส่แล้วนี่ พุ่นน่ะโอ
ได้แล้วค่ะ
้ ผู้เพิ่นแอกกับเห็ด เอาเทื่อ
<laughs> อีกดอกหนึ่ง <laughs> ได้สองค่ะพี่น้องหมาน
ใส่
หมาน บ่เคยได้เห็ดหลาย <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
สองดอกใส่ให้เพิ่นเบิ่งกันน่ะ อือฮึ
ได้สองดอกงามๆค่ะพี่น้องโอ้ยดีใจบ่เคยพ้อนำเพิ่นจักเทื่อกำลังพอดีเลยกำลังนุ่มๆกินแซ่บค่ะ
อืม
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดสไตล์พิวเด้อค่ะเด้อ
ได้แต่เห็ดเฒ่าพี่น้อง โอ้ย ป่าก็เงียบ
บ่ได้ยินเสียงลูกหลานเฮา
พี่แม่มเบิ่งอยู่ ความ
นี่สิเกิดต้องสูงว่าแนง พี่แมม
เออเห็นแล้ว ดอกหนึ่งผู้ใดบ่มาเตะมัน
ว้ายยาตามสอดมั้ง
อิหยัง
ว้ายตุปูติปีอยู่ว้าย
ใส่ โอ้ยพี่น้องกำลังออก
ว้ายตายแล้วแม่มาแล้วเห็นเห็ด
นี่พี่น้อง
แม่มาแล้วเห็นเห็ดเดียวค่ะ
กำลังออกตุปุติปิจ้ะ
อุ้ยเดี๋ยวจักปูเดี๋ยวจักปู
อันเดดอกหนึ่งย่างไก่มาหยัง
แม่นอยู่บ่นี่
แมน
แม่นติ
เออ เอามันเฒ่าแล้วอย่าเอาเอาเอาเห็นอันเอา
ว้าย
เอาเก็บมา
พี่น้องได้แล้วอีกปูหนึ่งอีกปูหนึ่ง
ฝุ่นทั้งเทิงก็มีอีกหลายพี่น้อง
พี่น้องเบิ่งที่ล่ะเห็ดจุปูจุปู
ใช่ อ่าเห็นบ่พี่น้อง
จุปูค่ะมานมานมาน มานมานมานมันออกอยู่เทิงๆสูงอยู่ตารางบ่
อืม พี่น้อง
แต่ว่าตะกูแอก
อันเดียวเอาเก็บเอาใหญ่ อยู่เบื้องนี่ตาจะออกหลาย ดอกหนึ่งทั้งเทิงพี่น้อง ปลานี่ค่อยๆเบิ่ง ดอกนี่ตุ๊ปุอยู่ คุณน่ะลักดอกหักน้ำ นี่พี่น้อง อืม มองแน่นี่ เห็น หุ่นดอกนึงเห็นตาขา
ลูกไป
นั่น
มันเก็บเนี่ย
ต้องมีมูมัน ต้องมีมูมันนั่นเห็นบ่เขาโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยนั่นเหยียบเด้อ ค่อยหาแสดงว่าเห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังสิออกค่อย ค่อยหาคักๆอยู่ใต้ใบไม้ เห็นบ่นั่นเห็ดนั่นเห็นบ่ ลัก
เห็น
สายมือ
สองดอกค่ะ
บ่ กุ๊กกู โอ้ยเอื้อยเอื้อย พี่แมมขึ้นมาข้างบนพี่แมม มึงเน่เน่เน่พี่น้องโอ้ย งามหลายดอกคู่ค่ะฟ้าแฝด แม่ก็ว่าอยู่
ว้ายห้องว่างเต็มงาม
โอ้ยเห็ดหลายให้พี่แน่ เอิ้นพี่แมมขึ้นมาแม่
พี่แมน
เห็ดแล้ว
ขึ้นมาข้างบน
เอาพี่น้อง โอ้ยพี่แมม หาแต่อยู่เวิ้งนี่เด้อ หาแต่อยู่เวิ้งนี่ พี่น้องพี่น้อง เห็นเห็ดแวบๆอยู่กับตานี่เด็พี่น้อง
พี่แมม มาข้างบนเต็มเลย
พี่น้อง โอ้ยดอกนี่เฒ่าแล้วบ่พี่น้อง โอ้ยดอกเฒ่าแล้วจ้าเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว อืม โอ้ยแบตก็สิเบิด แบตก็สิเบิด
เป็นสองดอกแต่ว่าอัน
อืมพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ แบตก็สิเบิดเบิ่งแหน่ เดี๋ยวข้อยสิหาแล้วว่าข้อยเก็บแล้วข้อยสิให้เบิ่งอีกเด้อ แบตข้อยสิเบิดแล้วนี่ พี่น้องโอ้ย ดอก เฒ่า เสียดายแล้วจ้ะ เอาตะขามัน เอาดอกมันบ่เอา ตะขามัน นี่โอ้ยดอกคู่พี่น้องเอ้ยสองดอก อืม ฝาแฝด เห็ดกำลังออก
อืม
ช่างมันเถอะ
เขาก็อย่าถ่ายเอาหลาย
นี่ล่ะจ้าพี่น้องเป็นเห็ดที่ได้มาเนาะ อืมเห็ด โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เบิ่งแม่ขุนเดชนี่ล่ะจ้าเห็ดเก็บแบบม่วนๆโอ้ยม่วนๆ
ดอกเนาะ อืม อืม
อืม
มันเสียดาย
สนุกไหมมาลอน <laughs> นี่แกเยอะนี่ เออไป
ไปเขายางยางลุกลุกลุก
เออแล้วยางกลับเดินกลับเดินกลับพี่น้องกลับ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 
พอแล้ว
คัสซัน บักเกาลัดก็ได้จ้าพี่น้อง เกาลัดมาห้องมาให้น้องเก็บ เก็บเล่นๆนะนี่ยังได้เกาลัด
เอามาตีดากกู
เกาลัดทั้งเห็ด <laughs> เป็นไงทีมงานเห็ด สู้ว่าพี่แหม่ม <laughs> พอแล้ว <laughs> พอแล้ว เมื่อยแล้วพี่น้องเห็ดพอแล้ว
แม่นอยู่เขาบ่เขาบ่ได้เขาลืมถ่ายรูปตัว แกล้งเฮ็ดจับครับ
พอ พอแล้วจ้ะพอแล้ว
มามาเข้าเฟรมแน่
อืมเอาพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจนจบ
พ่อแม่มโยนัส